ไม่เลยไม่เลยเพราะว่าแม้กระทั่งไบเดนนะครับหรือนาโต้เนี่ยพูดทำนองว่าเฮ้ยอีกหน่อยคุณเข้าแต่ใช้ว่าอีกหน่อยอีกหน่อย นะครับรอจนกว่านะครับหนึ่งนะครับ จบเรื่องรบหรือยัง สองจบแล้วประเทศคุณยังอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าพูดไปนะเพื่อที่จะเรียกว่า เอาใจเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ ภายใต้ทรัมป์ยิ่งไม่ต้องพูดถึงใหญ่เลย นะครับและนั่นหนึ่งในเงื่อนไขของการเจรจาของปูตินหนึ่งในเงื่อนไขก็คือว่ายังไงยังไงนะยูเครนต้องไม่เข้านาโต้ เพราะฉะนั้นเรื่องที่คุยก็บอกจะนาโต้เป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้เลยครับ นะครับภายใต้ทรัมป์นะครับแล้วก็ยิ่งภายใต้การรบกันแบบนี้ยังไม่มีประเทศไหนอยากให้เข้าเพราะว่าการเข้าปั๊บนั่นหมายความว่าเป็นมาตรา 5 ดึงสงครามกลายมาเป็นสงครามระหว่างทางด้าน russia กับทางด้านนาโต้เลยซึ่งอันนี้เป็นไปไม่ได้เพียงแต่ก็มีการคุยกันเล่นๆว่าถ้าทรัมป์มานะก็จะยอมทาง russia บอกว่าทางด้านนะ ยูเครนเนี่ยไม่เข้านาโต้หรือเข้าไม่ได้จะพูดแบบนี้มันน่าเกลียดเขาก็มีการพูดกันคุยเล่นๆนะฮะว่าทรัมป์อาจจะบอกว่างี้ บอกทางยูเครนเฮ้ยคุณเข้าได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้อีกสัก 20-30 ปี พูดง่าย
อืม
ก็พูดง่ายอีก 20-30 ปีไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะที่พูดเล่นๆนะแต่บอกได้ทางด้านฝั่งของอะไรครับทางด้านของ russia แม้กระทั่งพูดเล่นๆแบบนี้เขาก็คงไม่ยอมรับเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการคือนะครับเล่นงานทางด้าน หนึ่งในเงื่อนไขคือจะต้องให้ยูเครนเนี่ยพูดง่ายไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนาโต้แถมยังมีการเรียกร้องให้ยูเครนเนี่ยมีกองกำลังนิดเดียวคือพูดง่ายไม่มีภัยคุกคามสำหรับเขาเลยและยูเครนต้องเป็นกลาง ก็คือพูดง่ายปรับเรื่องอะไรครับเรื่องของอะไรอธิปไตยของยูเครนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องเจรจาที่จะเกิดขึ้นนะครับตอนที่ทรัมป์มา เพราะฉะนั้นเรื่องยูเครน russia ขณะนี้อาจจะกล่าวได้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ย กำลังรอเรื่องของทรัมป์มาที่บอกว่าเฮ้ยจะมีการเจรจาเพราะสมมติฐานก็คือทรัมป์มา คงจะมีการเจรจาบนเงื่อนไขว่าณวันนั้นน่ะ russia ได้เท่าไหร่ ก็เอาไป แล้วก็ยูเครนเสียไปเท่าไหร่ นะครับก็ต้องยอมรับ นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่ามันมีเงื่อนไขมากกว่านั้นคงไม่ใช่อยู่ดีๆขายทางนี้เพราะว่าในแง่ของการเมืองของประเทศนะมันไม่เหมือนกับอยู่ดีเพราะฉะนั้นทรัมป์เองก็คงจะไม่ใช่อยู่ดีขายนะครับเขาเองก็เป็นคนฉลาดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดไม่ได้หมายความว่าเป็นการแสดงอ่อนแอนะครับให้กับทั่วโลกมีความรู้สึกว่ายอมทาง russia เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเจรจาก็คงจะเป็นแบบนี้บอกว่าวันเดียวแต่จริงๆวันเดียวเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้วันเดียวถ้าเป็นไปได้หมายความว่าเฮ้ยหยุดยิง หยุดรบ นะครับอะไรตรงนั้นแต่ไม่ใช่เจรจาได้เพราะการเจรจาเนี่ยคงจะเป็นแบบนี้ก็คือหนึ่งนะบนพื้นฐานว่าข้อเท็จจริงใครได้เท่าไหร่เอาตัวนี้เป็นตัวตั้ง นะครับณวันที่เจรจาโอเคนะครับแล้วก็ซึ่งในกรณีนี้ นะครับในการเดี๋ยวจะพูดต่อสอง จะต้องนะครับในกรณีปูทางด้านยูเครนก็ต้องเสียพื้นที่ ถ้าเป็นตอนนี้ก็เสียไป 18% แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมาบอกทางฝั่งยูเครนว่าคุณไม่ต้องกลัว คุณเสียแค่นี้ ดีกว่าเสียทั้งหมด สองคุณเสียแค่นี้แต่คุณมีหลักประกัน อธิปไตยความมั่นคง เพราะฉะนั้นนะครับเขาจะมีกลไกที่จะเป็นหลักประกันซึ่งอันนี้มันเรื่องยากเพราะในปี 1994 เนี่ย ทางด้านของยูเครนเนี่ย ยอมที่จะคืนปรมาณูให้กับสหภาพคืนให้กับ russia นะครับโดยแลกกับการที่3ประเทศ คืออเมริกาอังกฤษและ russia นะครับมีการทำข้อตกลงเพื่อเป็นหลักประกันว่ายูเครนจะรอดปลอดภัย พูดง่ายจะต้องเคารพต่อบูรณภาพดินแดนเคารพต่ออธิปไตยเอาเข้าจริงๆ russia เบี้ยวตรงนี้เพราะฉะนั้นกลไกตัวเนี้ย ถามเลยครับว่าในทางปฏิบัติจะเป็นยังไงตรงเนี้ยที่ยูเครนดูอยู่ตรงเนี้ยนะครับที่สหภาพโซเวียตโทษนะครับที่ทางด้านของสหภาพยุโรปกำลังดูอยู่ไอ้หลักประกันตัวเนี้ยจะแสดงถึงความอ่อนแอของทรัมป์หรือเปล่าเพราะต้องแสดงตรงนี้ว่าเป็นไปได้ขนาดไหน ในขณะเดียวกันก็คงจะมีการนะครับ แลกกับอีกอันหนึ่ง ทางด้านของ russia ก็คงบอกว่าเฮ้ยคุณต้องยอมอย่าไปบุกมากขึ้นคุณยอม นะครับโดยที่จะแลกอะไรผมคิดว่าสิ่งที่จะแลกได้คุณได้เนื้อที่ขนาดนี้2ยูเครนจะไม่ได้เข้านาโต้ กับ3อาจจะมีเรื่องของการผ่อนคลายเรื่องความ sanction ลง และอาจจะมีมากกว่านั้นถ้าอาจจะมองกว้างอาจจะนะมีการอะไรครับว่าเฮ้ยเราน่าจะมาเจรจาโลกกว้างขึ้นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการอะไรครับการลดไม่ใช่การลดอ่ะการควบคุมอาวุธปรมาณูเพราะทั้งสองประเทศเนี่ยในระยะหลังเลิกคุยกันทางด้านที่เกี่ยวข้องกับการลดอาวุธนิวเคลียร์ไม่ว่าระดับ นะครับใกล้กลางไกลเพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายมากเพราะน่าจะมีการควบคุมสักระดับหนึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หวังกันที่ตรงนั้นโดยที่มีการพูดกันทำนองว่าถ้าเกิด russia ไม่ยอมทรัมป์ก็จะใช้วิธีบีบ russia ทางเศรษฐกิจก็คือจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยลดลงเหลือ50เหรียญเพราะว่างบประมาณของสำคัญรายได้ของ russia ขึ้นมาตรงนี้โดยวิธีทำอะไรครับ ผลิตน้ำมัน drill ออกมาเยอะแยะร่วมมือกับผู้นำของซาอุดิอาระเบียช่วยกันเพราะว่าเขานะครับสนิทชิดเชื้อกับผู้นำของซาอุดิอาระเบียนะครับพยายามตรงนี้เอาเข้าจริงๆทำได้ขนาดไหน เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น นะครับก็พูดง่าย ทั้งสองฝั่งเนี่ยขณะนี้ทำไง ต่างคนต่างพยายามสร้าง เขาเรียกว่าอำนาจต่อรอง ทางด้านยูเครน ก็หวังที่จะใช้ไอ้ตัว เขาว่า เรื่องของอะไรครับ ATAC ก็คือ Army Tactical Missile System ซึ่งอเมริกาอนุมัติแล้วไบเดนอนุมัติไม่ประมาณสักอาทิตย์ 2-3 เดือนกว่าแล้วไงเนี่ยอนุมัติให้ยิงได้เข้าไป ในดินแดนของ russia นะครับตัวเนี้ยมีความสามารถยิงได้ไกลถึง300กว่ากิโลทางด้านอังกฤษก็อนุมัติให้มีการใช้ Storm Shadow ซึ่งก็เป็นยิงเข้าไปได้ถึง250เพื่อที่จะอะไรครับเล่นงานทางด้านของขีปนาวุธที่ russia ถอยไปไกลๆซึ่ง russia ก็ไม่พอใจ นะครับเพราะถือว่าเนี่ยเป็นกระทบเพราะ russia ทำไงขู่มากขึ้นแล้วอาจจะเล่นงานก็บอกนี่ลดเรื่องของการใช้บอกไงฉันจะเล่นปรมาณูโดยที่มีการลดเงื่อนไขในการใช้ปรมาณูเงื่อนไขง่ายเข้าพูดง่าย ก่อนหน้านี้เขาใช้เงื่อนไขนี้ข้อแรกนะเมื่อสัก 2-3 ปีก่อนเนี่ย ก็มีการนะใช้ปรมาณูในกรณีที่ russia กำลังเผชิญปัญหาความอยู่รอดเช่น ประเทศ ศัตรูใช้ปรมาณูหรือ2ประเทศศัตรูเนี่ยกำลังที่จะเล่นงานเขาซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยเสียอธิปไตยความอยู่รอดได้จะใช้ปรมาณูแต่พอระยะหลังพอสงครามยูเครนเสร็จมีการเลื่อนลง คืออะไรครับจะมาใช้ปรมาณู เมื่อไหร่ครับเมื่อนะครับมีการที่ russia เองนะครับถูกกระทบนะครับในแง่ไหนครับก็คือมีการกระทบเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเขาโดยที่ไม่ต้องใช้ปรมาณูใช้เป็นเรื่องของอะไรครับใช้เรื่องของอาวุธธรรมดาเนี่ย อาวุธธรรมดานะฮะที่รบกันเนี่ยก็คือพูดง่ายเหมือนกับที่ของยูเครนที่ตอนแรกเขาเสียเปรียบไงและยูเครนยึดไปแล้วก็อะไรครับก็จะใช้อาวุธแต่ว่าไปกระทบกับเรื่องของความอยู่รอดเขาจะไปแต่เมื่อไม่นานมาเนี่ยนะเมื่อไม่สักไม่ถึงเดือนนึงก็ลดมาถึงขั้นอย่างนี้เลย นะครับจะใช้ปรมาณู เมื่อนะครับ มีการละเมิดอธิปไตย คือไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่รอดอะหมายถึงคุณละเมิดอธิปไตยกับสองละเมิดบูรณภาพแผ่นดินแดนพูดง่ายคุณนะบุกเข้ามาในพื้นที่เท่านั้นน่ะ ผมสามารถได้เลยกับข้อสองเล่นงานประเทศมองว่าคนไหนที่ช่วยนะครับทางด้านยูเครนเนี่ยถือว่าเป็นผู้ร่วมทางด้านอะไรครับร่วมรบ พูดง่ายก็กำลังนะครับพูดถึงนาโต้พูดถึงอเมริกาพูดถึงอังกฤษ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำจะมีชั้นปรมาณูแต่ลองสังเกตดูนะครับ ทางด้านอเมริกากับทางด้านอังกฤษก็อะไรครับฝ่าไฟแดงให้ความช่วยเหลือ ทางด้านนี้ก็ยิงไปแต่ก็มีความได้ผลนะสิ่งที่เขาขู่ในระยะหลังเนี่ยยูเครนมีรู้สึกใช้มันยากมันยังผงกันและที่สำคัญก็คือฝรั่งเศสบอกว่าจะอนุมัติเรื่องสเกล ผมฟังถึงตอนนี้ยังไม่กล้าให้เลยแต่มันมีอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญ นะ russia ขู่แบบแรงเพราะว่าจะใช้ปรมาณูเพื่อไม่ให้มีความรู้สึกว่าผิดคำพูดเขาก็ใช้ครับแต่ไม่ใช่ปรมาณูใช้นะครับตอนแรกคนยังเข้าใจว่าใช้ ICBM Intercontinental Ballistic Missile คือข้ามทวีป 5,000 กิโล นะครับซึ่งไออาวุธประเภทนี้จะใช้เวลาสงครามโลกติดปรมาณูซึ่งตอนแรกคนไปเข้าใจผิดยูเครนบอกว่าใช่ตอนหลังนาโต้ดูแล้วไม่ใช่ เป็นการใช้เขาเรียกว่า Intermediate Ballistic คือเป็นระยะกลาง นะครับมันได้นะแต่ระยะกลางอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งเวลาเขาใช้เวลาเกิดสงครามและใช้ติดอาวุธปรมาณูแต่ไม่ใช่ระยะไกลอันนี้ แต่อันนี้ ที่เป็นแบบนี้แต่ว่าใช้อาวุธธรรมดา ไม่ได้ติดปรมาณูสิ่งที่เขาทำอันนี้ก็คือต้องการเตือนเฮ้ย นะครับนี่ก็คือปรมาณูอันหนึ่งแล้วครับแล้วเอาเข้าจริงๆผมเล่นและคุณสังเกตดูผมยิงคุณนะฮะตัวเนี้ยคุณไม่มีโอกาสเพราะว่าเครื่องมือที่จะเล่นงานตัวเนี้ยในยูเครนยังไม่มี ตัวที่จะเล่นงานเนี่ยอเมริกามีเขาเรียกว่าอะไรแอโร่3กับอีกตัวหนึ่งที่เขาใช้ได้แต่อเมริกาแต่ทางด้านอยู่เพราะตัวเนี้ยสามารถเล่นงานยูเครนได้และบอกเลยครับว่าเนี่ยมันคือปรมาณูอ่ะแต่จริงๆไม่ใช่ปรมาณูเป็นอาวุธธรรมดาซึ่งแพงมากแต่ละอันที่ยิงเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ครับ เป็นร้อยร้อยพันล้านอ่ะเพราะฉะนั้นโดยปกติจะมีการใช้เพราะสิ่งที่ russia กำลังทำอยู่คือบอกนาโต้เฮ้ยผมเอาจริงนะและยังมีการพูดน้ำนองว่าผมจะยิงนะครับและในกรณีจะยิงอะไรแม้กระทั่งที่ทำการนะครับที่ยังไม่ได้เล่นงานอะไรต่างๆเหล่านี้เลยเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งแต่พูดง่ายขณะนี้ทางด้านยูเครนพยายามปกป้อง ทางด้าน russia พยายามขยายดินแดนเพื่อว่าทรัมป์มาพอมีการเจรจาจะได้มากขึ้นสิ่งที่ russia กำลังขยายดินแดนอยู่ก็คือขณะนี้เขาได้ 18% เขาคงจะพยายามขยาย หนึ่ง เขาเรียกว่า ดอนบัสดอนทัสคืออยู่ทางตะวันออกลูฮันกับดอนเน็ตสองเมืองเขาได้ไปประมาณ 70-80 เขาอยากจะขยายได้ไป100 สองขยายไปที่ซาโบริเจียซึ่งเป็นที่ตั้งของอะไรครับ ทางด้านของ อะไรครับพลังงานนิวเคลียร์เรื่องของไฟฟ้าซึ่งเขาเข้าไปคุมอยู่ได้ 70-80 เขาต้องการคุม100อันที่3เกซอนเนี่ยเขาตอนแรกได้มาเกือบหมดตอนหลังยูเครนได้กลับมายูเครนได้เกซอนตะวันตกแต่ว่าตะวันออกเป็นของ russia เพราะ russia ต้องการตัวนี้เพราะ สิ่งที่ russia ไครเมียเขาได้อยู่แล้ว กับอีกตัวหนึ่งคือคาคิฟเป็นเขาได้มา 3% เพราะสิ่งที่ russia ขณะนี้อยากจะใช้เวลา2 เดือนเนี่ยเข้าไปยึด 3-4 ดินแดน3 ดินแดนที่ผมบอกคือดอนบัสให้ได้ครบ100 2เรื่องของซาโบริเจียให้ได้ครบร้อยกับอันที่3เรื่องของเกสรให้ครบร้อยแล้วก็อาจจะมีด้านอื่นด้วยทางด้านของอะไรครับทางด้านของยูเครนก็พยายามปกป้อง บริเวณนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งพยายามที่จะมีอีกส่วนนึงที่ยูเครนยึดเขาเรียกคุสครับแคว้นคุสเดิมเลยยูเครนยึดได้ประมาณ พันกว่าตารางกิโลเมตรตอนหลังทางด้าน russia เนี่ยซึ่งใช้กองกำลังของ เกาหลีเหนือทำให้การยึดเนี่ยลดลงเพราะตอนนี้คุมอยู่ประมาณเพราะ russia ก็ต้องการได้บริเวณนี้คืนด้วยเพราะฉะนั้น2 เดือนเนี่ยจึงน่าตื่นเต้นทางฝ่าย russia นะใช้ทหารของเกาหลีแล้วก็ใช้พลังอำนาจทางด้านของอะไรกับอาวุธมีทั้งขู่มีทั้งเล่นจริงและก็ทำลายล้างและทำลายล้างอย่างหนึ่งสร้างแรงกดดันต่อประชาชนด้วยก็คือเล่นงานทางด้านของไฟฟ้าเรื่องอะไรเพื่อที่จะให้ใช้หน้าหนาวเป็นอาวุธเพื่อที่จะบีบต่างๆเหล่านี้ทางด้านยูเครนก็พยายามที่จะปกป้องดินแดนที่ตัวเองนะครับยึดได้นะครับกับอันที่สองพยายามที่จะนะครับลดการ ก้าวหน้าในบริเวณที่ russia กำลังบุกซึ่งอันนี้เราต้องมาดูต่อไปขั้นตอนนี้เรื่องของความขัดแย้งเรื่องของสงครามมันยังเรียกว่าเข้มข้นเพื่อที่จะมาถึงวันที่ทรัมป์มานะครับก็คงจะนำไปสู่การเจรจาแต่จะสำเร็จหรือเปล่าออกมาเป็นยังไงบ้างเราคงต้องมาดูต่อไปแต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นต้องบอกได้ว่ายุโรปนะอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างจะลำบากเพราะว่าดูจากท่าทีของทรัมป์แล้วมันไม่เป็นท่าทีที่จะเป็นบวกแต่พวกนี้อย่าลืมว่าเราไปดูถูกทรัมป์ไม่ได้ทรัมป์เป็นนักเจรจาต่อรองขณะเดียวกันนะฮะเขาก็พูดง่ายไม่ใช่ว่าจะยอมคนง่ายๆเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เขาก็รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงเขาถ้าเขาขายยูเครนตัวเขาเองก็จะถูกกระทบทุกคนจะมองมีความรู้สึกว่าคุณยอมทางด้าน russia 2ความเชื่อมั่นต่อทรัมป์จะมีปัญหานะครับในประเทศของเขาเองด้วยในเรื่องรัฐรีพับลิกันและพันธมิตรนะครับก็จะมีการมองในลักษณะที่ไม่ไว้ใจทรัมป์ไม่ไว้ใจอเมริกาและศัตรูยิ่งสบายใจใหญ่เลยให้ทรัมป์นะครับเป็นเสือกระดาษเพราะสิ่งที่ทรัมป์จะต้องพิสูจน์ตัวเองคือหนึ่งไม่ได้ขายยูเครนเป็นการต่อรองที่เข้มข้นและขณะเดียวกันถ้าทำได้นะครับเป็นการต่อรองที่พูดง่ายทำให้ยุโรปมีหลักประกันว่าเฮ้ยอเมริกายังมีความผูกพันกับนาโตแล้วก็ขณะเดียวกันมีท่าทีที่ทำให้ทางด้านของอะไรครับ russia ก็มีความรู้สึกว่าทรัมป์นะครับนะมาในลักษณะที่เข้มแข็งไม่ใช่อยู่ดีๆจะมีการอ่อนเพราะทรัมป์เองนะครับเขาพูดออกมาชัด peace to strength ก็คือไม่ได้ไม้อ่อนจะต้องสร้างความแข็งแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นในนี้เราก็ต้องมาดูว่าสิ่งที่ทรัมป์กำลัง ตกลงกับยูเครนนั้นจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างเพราะอันนี้จะเป็นตัววัดฝีมือและความสามารถของทรัมป์ที่บอกว่า Make America Great คือ Great ไม่ใช่ภายในประเทศที่คุณชอบแต่ Great ในทั่วโลกด้วยเพราะทรัมป์ต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่าอเมริกันจะกลับมายิ่งใหญ่ในระดับโลกด้วยก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาในส่วนนี้ว่าจะออกมาเป็นยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่น่าติดตามครับ